กินตอนอบใหม่ๆนะคะ ผิวนอกจะมีความกรอบนิดๆแล้วข้างในนี่หนุบหนับหนึบเหมือนเดิมค่ะ
หนับ
คลิปนี้จะมาสอนอบด้วยเตาอบ หม้ออบลมร้อน เตาแก๊ส และหม้อทอดไร้น้ำมันค่ะ ไปเริ่มลงมือทำกันเลยค่ะ เริ่มต้นใช้แป้งสาลีอเนกประสงค์ 32 กรัม ยี่ห้ออะไรก็ได้ ถ้าใครจะตวงด้วยถ้วยตวงก็เศษ1/4ถ้วยตวงค่ะ หรือใครจะใช้ช้อนกลางในการตวง ก็ตวงมา 5 ช้อนกลางปาดให้เรียบด้วยนะคะ ตอนตวงช้อนกลางในที่นี้คือ ช้อนสั้นสีเงินเงินที่เราใช้ตักแกงอะค่ะ เทนมสดลงไป 60 ml หรือเศษ1/4ถ้วยตวง หรือ 5 ช้อนกลาง เลือกตวงด้วยวิธีใดวิธีหนึ่งนะคะ คนให้เข้ากันจนกระทั่งแป้งละลายหมด ใช้เวลาในการคนนิดนึงนะคะ ใช้ตะกร้อมือในการคนก็ได้ค่ะ มันจะเข้ากันง่ายขึ้น พักไว้ก่อนค่ะ นำหม้อมาอีก1ใบ เทน้ำตาลทรายใส่ลงไป 24 กรัม หรือ 2 ช้อนโต๊ะ หรือ 2 ช้อนกลางปาดเรียบ เกลือเศษ1/8ช้อนชา หรือว่า 2-3 หยิบมือค่ะ ถ้าไม่มีช้อนชาขนาด1/8ช้อนชานะคะ ก็ใช้ช้อนชาขนาดเศษ1/4ช้อนชานะคะ ตวงเกลือมาครึ่งหนึ่ง
ถัด
มาน้ำมันพืช 60 ml หรือเศษ1/4ถ้วยตวง หรือ 4 ช้อนกลาง คลิปนี้ป้าใช้น้ำมันถั่วเหลืองนะคะ แต่น้ำมันพืชประเภทอื่นๆก็ใช้ได้ค่ะ อยากใช้เนยหรือมาการีนแทนได้ไหม ยังไม่ได้ทดลองแต่คิดว่าใช้ได้ในอัตราส่วนเดียวกัน ถัดมาค่ะ นมสด 100 ml หรือถ้าใครจะตวงก็เศษ1/4ถ้วยตวงกับ 2 ช้อนโต๊ะ แล้วก็อีก 2 ช้อนชาค่ะ หรือถ้าจะใช้ช้อนกลางตวงก็ 8 ช้อนกลางครึ่ง นำขึ้นตั้งไฟนะคะ คนตลอดเวลาจนกระทั่งน้ำตาลทรายละลายหมดและส่วนผสมเดือด จะใช้ไฟอ่อนหรือไฟกลางก็ได้ค่ะ เมื่อส่วนผสมเดือดแบบนี้ปิดเตาค่ะ จากนั้นนำส่วนผสมของแป้งที่เตรียมไว้นะคะ มาเทใส่ลงไป ก่อนเทคนส่วนผสมของแป้งด้วยนะ เผื่อมีบางส่วนมันนอนก้น แล้วรีบเทลงไปในหม้อค่ะ เทช้าๆ คนไวๆตลอดเวลา คือถ้ารอนานนะคะ นมด้านล่างมันจะหายร้อนนะคะ แล้วแป้งที่เทลงไปมันอาจจะไม่จับตัวกันข้นแบบในคลิปค่ะ สมมุติเทแป้งลงไปแล้วเนี่ย ส่วนผสมไม่ยอมจับตัวข้นเหมือนในคลิปนะคะ ความร้อนของนมด้านล่างอาจจะไม่พอ ก็อาจจะเปิดแก๊สให้ความร้อนมันเพิ่มอีกเล็กน้อยก็ได้ค่ะ แล้วอย่าลืมคนตลอดเวลานะ เทส่วนผสมที่ได้ลงในชามอีกใบหนึ่งค่ะ มันจะได้เย็นเร็วๆ เพราะว่าถ้าตั้งไว้ในหม้ออันเดิมเนี่ย มันมีความร้อนที่ค้างอยู่ในหม้อค่ะ มันจะเย็นช้านะ คนส่วนผสมในหม้อไปมาสักครู่หนึ่งค่ะ จากนั้นตั้งทิ้งไว้จนเย็น เย็นในที่นี้ไม่ใช่ 5-6 โมงเย็นนะคะ หมายถึงจนกระทั่งส่วนผสมอะค่ะ มันไม่ร้อนแล้ว โอเคนะ เมื่อส่วนผสมเย็นแล้วนำแป้งมันเติมลงไป 130 กรัม หรือว่า 1ถ้วยตวง หรือ 20ช้อนกลางปาดเรียบ คนจนกระทั่งส่วนผสมเข้ากันดี เมื่อเข้ากันแล้วจะได้ส่วนผสมที่มีลักษณะแบบนี้นะจ๊ะ นำไข่ไก่มา1ฟองค่ะ ป้าใช้เป็นเบอร์2 แต่จริงๆตรงนี้ไม่ซีเรียสนะคะ ใช้เบอร์อะไรก็ได้ ตีไข่ให้เข้ากันค่ะ แล้วนำไข่ค่อยๆเทใส่แป้งทีละนิด เติมไข่แล้วก็คนให้เข้ากัน ตรงนี้สำคัญนะคะ ค่อยๆเติมทีละนิด อย่าเทพรวดเดียวหมด ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวแป้งมันจะแฉะเกินไปค่ะ เทไข่คนแบบนี้นะคะ ไปเรื่อยๆคืออย่างนี้ค่ะ ปริมาณไข่ที่ใส่ลงไปเนี่ย แต่ละบ้านอาจจะใส่ไม่เท่ากันนะคะ ขึ้นอยู่กับความชื้นที่มีอยู่ในตัวแป้ง ขึ้นกับว่าแป้งที่เราใช้มันดูดซับของเหลวได้มากน้อยแค่ไหนค่ะ เนี่ย ใส่ไข่ลงไปแล้วคนจนกระทั่งส่วนผสมที่ได้มีลักษณะแบบนี้นะคะ เมื่อตักส่วนผสมขึ้นมาแล้วยกขึ้นแบบนี้ค่ะ ส่วนผสมมันจะหยดออกมาเหมือนเป็นรูปตัว V แบบนี้ค่ะ ดูอีกครั้ง เมื่อได้แบบนี้แล้วหยุดเติมไข่ได้เลยค่ะป้าใช้ไข่ไปไม่เต็มฟองนะคะ ใช้ไปประมาณครึ่งฟองนิดๆค่ะ ส่วนที่เหลือก็เอาไปเจียวกินก็ได้เนาะ ถัดมาค่ะ ใส่ช็อกชิพลงไป 30 กรัม หรือ 2 ช้อนโต๊ะ หรือ 2 ช้อนกลางก็ได้ค่ะ ถ้าไม่มีไม่ใส่ก็ได้นะคะ หรือจะใช้เป็นงาดำแบบที่เขานิยมกันก็ได้ แล้วก็คนให้เข้ากัน ตักส่วนผสมที่ได้ใส่ถุงบีบค่ะบีบส่วนผสมที่ได้ลงบนกระดาษรองอบนะคะ ใช้กระดาษรองอบเกรดดีหน่อยขนมมันก็จะหลุดร่อนง่าย การบีบจะบีบเป็นกลมๆหรือจะบีบเป็นรีๆก็ได้ค่ะ ถ้าบีบขึ้นมาสูงอบเสร็จขนมก็จะสูง ถ้าบีบเตี้ยขนมอบเสร็จก็จะออกมาเตี้ยนะคะ ตรงนี้แล้วแต่เลยว่าชอบรูปทรงแบบไหน ป้าว่าบีบเป็นรีๆแบบอันนี้ค่ะ น่ารักดีอบเสร็จลูกป้าบอกว่าเหมือนไข่ไดโนเสาร์เลย ปลื้มมาก ถัดมามาดูการอบด้วยวิธีแบบต่างๆกันนะคะ ถ้าใครจะอบด้วยเตาอบกดข้ามไปนาทีที่ 5.40 ถ้าจะใช้หม้อทอดไร้น้ำมันกดข้ามไปนาทีที่ 6.18 ใครจะอบด้วยหม้ออบลมร้อนกดข้ามไปนาทีที่ 6.47 และสุดท้ายค่ะ ถ้าใครจะอบด้วยเตาแก๊สนะคะ กดไปนาทีที่ 7.10 เริ่มต้นที่การอบด้วยเตาอบ นำขนมเข้าอบที่ 180 องศาเซลเซียสค่ะ ใช้ไฟบนล่างเป็นเวลา 20-25 นาที ป้าไม่ได้เปิดพัดลมนะคะ ตอนอบอย่าลืมวอร์มเตาอบก่อนด้วยนะ การวอร์มเตาคือการเปิดเตาอบทิ้งไว้ที่อุณหภูมิที่เราต้องการจะใช้อบค่ะสัก 15-25 นาทีมันแล้วแต่เตาแต่ละรุ่นนะคะ แล้วค่อยนำขนมเข้าไปอบ ระยะเวลาที่ใช้อบอาจแตกต่างกันไป เพราะเตาแต่ละตัวไม่เหมือนกันนะคะ สังเกตขนมของตัวเองเอาด้วย นี่ค่ะขนมหลังอบเสร็จลูกป้าบอกว่าเหมือนไข่ไดโนเสาร์ ก็เหมือนอยู่เหมือนกันนะ การอบด้วยหม้อทอดไร้น้ำมัน วอร์มหม้อทอดไร้น้ำมันสัก 5-10 นาที จากนั้นนำขนมเข้าไปอบที่ 150 องศาเซลเซียสค่ะ เป็นเวลา 20 นาทีหรือจนกระทั่งขนมสุก เตาใครเตามันนะคะ สังเกตขนมของตัวเองเอาเอง ระยะเวลาที่ใช้อบอาจแตกต่างจากป้าค่ะ เมื่ออบเสร็จเราก็จะได้ขนมลูกกลมๆ น่ากินน่ากินแบบนี้ค่ะ อยากได้ให้มันเกรียมกว่านี้ก็เพิ่มเวลาอบเอานะ ถัดมาค่ะต่อกันที่การอบด้วยหม้ออบลมร้อน นำขนมเข้าอบในหม้ออบลมร้อนที่วอร์มเรียบร้อยแล้วค่ะ เราจะอบที่ 150 องศาเซลเซียสนะคะ ใช้เวลาในการอบ 20 นาทีหรือจนกระทั่งขนมสุก เตาใครเตามันสังเกตขนมของตัวเองเอาเองนะจ๊ะ เมื่อขนมสุกเราก็จะได้เจ้าก้อนกลมๆแบบนี้ค่ะ ถัดมามาดูการอบด้วยเตาแก๊ส เปิดแก๊สไฟแรงค่ะ นำหม้อหรือกระทะที่ก้นหนาๆหน่อยนะคะ มาวางลงไป วางภาชนะที่ทนความร้อนได้ หรือว่าตะแกรงเหล็กก็ได้ค่ะ ลงไปที่ก้นหม้อหรือก้นกระทะ ปิดฝาให้สนิทค่ะ ถ้าไม่มีฝาก็ใช้ถาดขนาดใหญ่ๆที่มันทนความร้อนได้ก็ได้นะคะ ปิดลงไป ตั้งทิ้งไว้อย่างนี้ 1-2 นาที เปิดฝาออก มันจะมีควันแบบนี้ไม่ต้องตกใจนะคะ เป็นเรื่องปกติค่ะ เพราะว่าเราต้องการให้ภายในกระทะค่ะ มันระอุด้วยความร้อน ก่อนที่จะนำขนมเข้าไปอบ นำขนมวางลงไปแล้วปิดฝา อบด้วยไฟกลางค่อนมาทางอ่อนนะคะ เป็นเวลา 20 นาที ป้าเปิดแก๊สไฟแรงประมาณนี้นะจ๊ะ เมื่อครบเวลาเราก็จะได้ขนมลูกกลมๆ น่ากินน่ากินแบบนี้ค่ะ เสร็จเรียบร้อย ทำเสร็จแล้วนะคะ แนะนำให้กินตอนอบเสร็จใหม่ๆนะ จะอร่อยที่สุดเลย เก็บไว้นอกตู้เย็น 1 คืนไม่เสียนะคะ แต่ว่าขนมจะแข็งขึ้น แล้วก็ช็อกชิปจะละลายค่ะ เก็บในตู้เย็น 1 คืนเก็บได้นะคะ แต่แน่นอนเอาออกมาขนมแข็งขึ้น แล้วทำยังไงดีป้า มันเก็บไว้แล้วไม่อร่อย ก็ก่อนกินนำไปอบซ้ำนะคะ อบให้ร้อนเลยนะคะ ข้างนอกมันจะกรอบแล้วข้างในจะกลับมานุ่มหนึบหนับเหมือนเดิมจ้า ในการเก็บนะคะ อย่าลืมใส่ถุงมัดปากให้เรียบร้อย หรือใส่ภาชนะที่ปิดได้มิดชิดค่ะ อยากเก็บนานกว่า 1 วันยังไม่เคยลองนะจ๊ะ ขออภัย ถ้าขนมใครอบเสร็จตั้งทิ้งไว้แล้วย่นแบบนี้นะคะ ก็แสดงว่าข้างในมันอาจจะยังไม่สุกดีอะค่ะ ลองเพิ่มเวลาอบดู ส่วนผสมเมื่อผสมเสร็จแล้วแนะนำว่าควรรีบนำไปอบนะคะ ถ้าตั้งทิ้งไว้นานๆแล้วค่อยมาบีบแล้วค่อยเอาไปอบอะค่ะ ส่วนผสมมันเหมือนกับว่ามันจะเหลวลงอะค่ะ มันจะส่งผลให้ตัวขนมของเราอบแล้วไม่ป่องเท่าที่ควรนะคะ มันอาจจะดูแบนๆ แล้วก็ถ้าใครใส่ไข่เยอะเกินไป ส่วนผสมเหลวเกินไปก็อาจจะทำให้ขนมแบนแบบนี้ได้เช่นกันค่ะ ขนม2ชิ้นนี้นะคะ บีบทรงสูงค่ะ เห็นไหมคะ ขนมมันก็จะออกมาสูงนะคะ อย่างที่ป้าได้บอกไปแล้วนะ ขนมมันจะออกมารูปทรงแบบไหนมันขึ้นอยู่กับตอนที่เราบีบด้วยนะ ถ้าไม่มีกระดาษรองอบนะคะ ป้าลองเทส ชิ้นนี้ทาน้ำมันที่ถาดบางๆ ส่วนชิ้นล่างไม่ทาน้ำมันไม่ปูกระดาษรองอบเลย มาดูผลลัพธ์หลังอบเสร็จกันค่ะ ชิ้นที่ปูกระดาษไขนะคะ ไม่ต้องห่วงค่ะ ลื่นปรื๊ดลื่นปรื๊ด ชิ้นบนที่ทาน้ำมันบางๆนะคะ ไม่ปูกระดาษก็หลุดร่อนออกจากถาดได้ ส่วนชิ้นล่างค่ะ ไม่ปูกระดาษไม่ทาน้ำมัน แงะยากเลยค่ะ จริงๆมันแงะออกนะคะ แต่ว่าอาจจะต้องใช้แรงนิดนึงขนมอาจจะเสียรูปทรงได้ ดังนั้นทางที่ดีถ้าไม่มีกระดาษไขจริงๆนะคะ ลองทาน้ำมันที่ถาดดูค่ะ บางคนอาจจะไม่อยากผสมช็อกชิปลงไปในเนื้อแป้งก่อนที่จะบีบเพื่อจะนำเข้าอบอะค่ะ เพราะว่ามันอาจจะมีช็อกชิปบางส่วนละลายอะไรแบบนี้ ก็บีบขนมเสร็จแล้วค่อยเอาช็อกชิปมาแปะด้านบนทีหลังก็ได้ แต่ลักษณะขนมที่ได้มันจะออกมาเป็นแบบนี้นะจ๊ะ 3 ชิ้นด้านหน้าแปะช็อกชิปหลังจากบีบ ส่วนด้านบนที่ลูกศรชี้ผสมเนื้อช็อกชิปลงไปในเนื้อขนมเลยค่ะ ก่อนที่จะทำการบีบ ป้าว่าผสมช็อกชิปลงไปในเนื้อขนมเลยมันออกมาสวยกว่า เอาเป็นว่าแล้วแต่ชอบแล้วแต่สะดวกแล้วกันค่ะ ถัดมามาดูต้นทุนวัตถุดิบค่ะ ต้นทุนวัตถุดิบ 1 สูตร แป้งสาลีอเนกประสงค์ 86 สตางค์ค่ะ ถ้าเกิดว่าซื้อจากแมคโครนะคะ ยี่ห้อที่ป้าใช้ตราดาวฟ้าจะตกอยู่ที่กิโลกรัมละ 27 บาท นม 8 บาทคิดจากนมกล่องนะคะ ขนาด 200 ml ที่ 10 บาท น้ำตาลทราย 60 สตางค์ เกลือตีไป 20 สตางค์ น้ำมันพืชตีไป 3 บาทค่ะ แป้งมัน 5 บาท 20 สตางค์ ช็อกชิป 5 บาท 20 สตางค์ ใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ แล้วก็ไข่ไก่ค่ะ 1 ฟองตีไป 3 บาท 50 สตางค์ ราคานี้เป็นไข่ไก่ยกแผง รวมต้นทุนวัตถุดิบ 1 สูตร 26 บาท 56 สตางค์ 1 สูตรป้าทำขนมได้ 25-30 ชิ้นนะคะ แต่ละคนทำได้ไม่เท่ากันนะคะ ขึ้นกับการบีบค่ะ ถ้าสมมุติว่าทำได้ 25 ชิ้นเท่ากับป้า ต้นทุนวัตถุดิบต่อชิ้นจะอยู่ที่ 1 บาท 6 สตางค์ค่ะ ถ้าอยากขายจริงๆ ขายชิ้นละ 2 บาทก็น่าจะได้มั้งเนาะ แล้วแต่นะ แล้วแต่ แล้วอีกอย่างที่อยากจะบอกก็คือต้นทุนวัตถุดิบที่คิดให้เฉพาะค่าวัตถุดิบตามรายการที่ได้แสดงไว้แล้วเท่านั้น ยังไม่รวมค่าที่ค่าแรงค่าแก๊สค่าน้ำค่าไฟค่าจีปาถะนู่นนี่นั่นนะจ๊ะ สุดท้ายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ป้านะจ๊ะ วันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ